ผิวพระไม่ใช่เนื้อพระ การดูพระเก่าไม่ใช่แค่เรื่องของเนื้อ เพราะฉะนั้นในพระเก่าประโยคติดหูที่เรามักจะได้ยินกันก็คือผิดเนื้อแล้วตีเก๊ไม่มีจริงและเป็นจริงไม่ได้นะครับ ใครที่พูดคำว่าผิดเนื้อตอบได้เหรอครับว่าพระสร้างกี่เนื้อ แต่ถ้าผิดอายุผิดธรรมชาติเก๊แน่นอนครับ และธรรมชาติของพระเก่าก็อยู่ที่ชั้นผิวนั่นเอง เนื้อพระเก่าต้องมีการเปลี่ยนสภาพ มีการสะสมตัว เกิดเป็นผิวคลุม เกิดเป็นชั้นผิว เป็นเปลือกผิวที่คลุมเนื้อพระเอาไว้ พระผ่านอายุมาแค่ไหนก็ต้องมีแค่นั้น โดยประเมินสภาพและการเก็บรักษาร่วมด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะใช้หนักใช้น้อย เก็บดี ล้างมาถึงสภาพจะต่างกัน และไม่ว่าจะเป็นเนื้อพระใด ต่างก็ต้องอยู่ภายใต้กฎของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับ ต่อไปนี้ดูพระเก่าดูผิวพระกันนะครับ